สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ขอนำเสนอเรื่องราวของอดีตนางเอกสาวสวยผู้ล่วงลับสำหรับคุณดวงชีวันโกมลเสน ในอดีตคุณดวงชีวันเป็นคนที่สวยมากสวยแบบสมส่วนสวยแบบไร้ศัลยกรรมด้วยรูปร่างสมส่วนมองดูอย่างไรก็สวยไปหมดทุกสัดส่วนโดยเฉพาะบั้นท้ายของคุณดวงชีวันนั้นสวยงามมากจนได้รับฉายาว่าบั้นท้ายดินระเบิดดวงชีวันโกมลเสนเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงที่นำมาใช้ในวงการมีชื่อเล่นว่าไก่ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า คุณดวงชีวันเริ่มก้าวเข้าสู่วงการภาพยนตร์ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ภาพยนตร์เรื่องแรกที่แสดงแล้วก็ได้รับบทนางเอกก็คือเรื่องยอดมนุษย์คอมพิวเตอร์แสดงคู่กับคุณตายอดชายเมฆสุวรรณกำกับการแสดงโดยคุณสมโพธแสงเดือนฉายภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึงแม้ว่าบทบาทจะเน้นหนักไปที่คุณตายอดชายเมฆสุวรรณซึ่งแสดงเป็นมนุษย์คอมพิวเตอร์ก็ตามแต่จากการที่คุณดวงชีวันแสดงหนังเรื่องนี้ก็ทำให้คุณดวงชีวันนั้นมีผลงานการแสดงภาพยนตร์ตามมาอีกหลายเรื่อง ถึงแม้ว่าบทบาทระยะหลังๆที่ได้รับส่วนใหญ่จะเป็นบทสมทบเสียมากกว่าซึ่งคุณดวงชีวันก็จะรับทั้งบทคนดีบทรองบทร้าย จากความสามารถบวกความสวยและเอกลักษณ์อันโดดเด่นก็คือบั้นท้ายสวยใหญ่จนได้รับฉายาว่าบั้นท้ายดินระเบิดจึงทำให้ชื่อของคุณดวงชีวันเป็นที่ต้องการของสายหนังต่างจังหวัดเป็นอย่างมากฉะนั้นสายหนังต่างๆจึงเจาะจงให้ภาพยนตร์เกือบทุกเรื่องในสมัยนั้นจะต้องมีชื่อของคุณดวงชีวันร่วมแสดงด้วยแทบจะทุกเรื่องถึงแม้ว่าบทบาทจะมากจะน้อยก็ไม่สำคัญขอให้มีชื่อของคุณดวงชีวันปรากฏในโปสเตอร์หนังเท่านั้นก็เป็นพอซึ่งคุณดวงชีวันเองเธอก็ไม่ได้ยึดติดกับบทบาทของนางเอก และนั่นก็ทำให้ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คุณดวงชีวันมีผลงานการแสดงภาพยนตร์มากถึง สิบสี่ เรื่องด้วยกันเช่นเรื่องล้วงคองูเห่าหมัดปืนไวชาติพยองอาณาจักรนักเลงเป็นต้น หลังจากนั้นเป็นต้นมาคุณดวงชีวันเธอก็มีผลงานการแสดงภาพยนตร์ตามมาอีกมากมายโดยเฉพาะปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เธอมีผลงานการแสดงภาพยนตร์มากถึง สิบเจ็ด เรื่อง ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม มี สิบเอ็ด เรื่อง จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม คุณดวงชีวันก็ตัดสินใจแต่งงานกับพระเอกชื่อดังก็คือคุณรณฤทธิชัย ทั้งคู่ได้ใช้ชีวิตด้วยกันประมาณ ห้า ปี จากนั้นทั้งคู่ก็ได้แยกทางกันโดยไม่มีลูกด้วยกันนะครับคุณดวงชีวันมีผลงานการแสดงภาพยนตร์มาจนถึงปี สองพันห้ ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ซึ่งในปีนี้คุณดวงชีวันมีผลงานการแสดงภาพยนตร์เพียงสองเรื่องเท่านั้น ก็คือเรื่องถล่มด่านปืนกับเรื่องฆ่าข้ามแดน จากนั้นคุณดวงชีวันก็ผันตัวเองมาเป็นผู้สร้าง ร่วมกับคุณธนงศรีเชื้อ ก็คือเรื่องสัตว์สงคราม ผลปรากฏว่าหนังเรื่องนี้เจ๊งไม่เป็นท่า จากนั้นคุณดวงชีวันก็สร้างภาพยนตร์เรื่องขอโทษทีที่รักในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ซึ่งก็นำแสดงโดยคุณสุรชัยสมบัติเจริญและคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ ต่อมาคุณดวงชีวันก็ตัดสินใจออกจากวงการ แล้วก็มาเป็นร่างทรงของพระแม่จามเทวี ซึ่งก็เป็นอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าปี หลังจากนั้นก็ได้ทำธุรกิจส่วนตัวอีกหลายอย่าง แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ ในตอนนี้ชีวิตของคุณดวงชีวันเองก็ลุ่มลุ่มดอนดอน ทำงานทุกอย่างที่ได้เงินแต่ก็ไปไม่รอด จากนั้นข่าวของคุณดวงชีวันก็เงียบหายไปเลย จนมาเป็นข่าวอีกครั้งก็ตอนเสียชีวิต ซึ่งคุณดวงชีวันเสียชีวิตเมื่อวันที่ สี่ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิริอายุได้ หกสิบสี่ ปี ซึ่งคุณดวงชีวันก็เสียชีวิตด้วยโรคประจำตัว ซึ่งก็จะมีทั้งความดันโลหิตสูงและโรคหอบ ซึ่งก็มีประวัติรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลปากช่องนานา ซึ่งก่อนที่จะเสียชีวิตนั้นคุณดวงชีวันก็ได้มาพักอยู่ที่บ้าน ซึ่งก็ใกล้กับโรงแรมของลูกเขยคุณดวงชีวันนะครับ นี่คือเรื่องราวโดยย่อของคุณดวงชีวันโกมลเสน ถ้าหากว่ามีอะไรผิดพลาดอย่างไรก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ